ผมว่าสิ่งสิ่งที่สังคมได้รับจากงานศิลปะก็คือสิ่งที่มันมันกระตุ้น กระตุ้นความคิดกระตุ้นการสำรวจสิ่งที่มันเป็นอยู่ในในสังคมจริงๆว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราจะ ช่วยกันพัฒนาหรือว่าช่วยกันปรับปรุงให้ให้มันดีขึ้นได้อย่างไรบ้างหรือเราจะเป็นฆราวาสที่ดีที่จะเป็นคนที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาที่ดีเนี่ยอย่างไรอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่เราต้องมามองตัวเราเองเหมือนกันเพราะบางทีการที่เราเราศรัทธาแล้วเราเราไม่ดูเลยว่าสิ่งที่เราไปส่งเสริมนั้นเนี่ยมันเป็นการส่งเสริมหรือว่ามันเป็นการทำลายพระพุทธศาสนากันแน่คือผิวในงานจิตรกรรมของผมเนี่ยมันจะเกิดในลักษณะของตัวเทคนิควิธีการที่ที่เขียนเหมือนเหมือนการเขียนสีน้ำคือการการเขียนน้ำหนักเว้นแสงแล้วมันจะเกิดการการการซ้อนทับของของชั้นสีเป็น layer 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 ขึ้นมาจนแบบมันมันได้เป็นผิวที่ ที่ให้ความรู้สึกที่ว่ามันกักขะให้ความรู้สึกที่มันไม่ไม่สะอาดสะอ้านอะไรต่างๆพวกนี้ส่วนหนึ่งเราก็ดึงเอาเอาตัววิธีการ painting เนี่ยมาทำเป็นงานประติมากรรมแต่พอทำเป็นงานประติมากรรมแล้วเนี่ยมันก็จะได้ลักษณะของผิวหรือว่าบุคลิก character ใหม่ในตัวงานประติมากรรมของเราเองด้วย งานแสดงเดี่ยวครั้งแรกก็คือเอ่อ Hope in the Dark แสดงที่ Adele Gallery ได้แรงบันดาลใจมาจากภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดดุสิตดารามเหมือนกันในชื่อนิทรรศการครั้งนี้นรกภูมิที่วัดดุสิตดารามเนี่ยจะเป็นภาพที่ขึ้นชื่อมากในเรื่องของความรู้สึกที่มันสะเทือนใจของการสื่อสารที่ที่ช่างไทยโบราณเขาเขียนเอาไว้เพราะเป็นภาพฉากทั้งทั้งฉากเนี่ยเป็นฉากสีน้ำตาลหมด โดยส่วนใหญ่น้ำตาลแดงน้ำตาลไม่ไหม้อะไรต่างๆเนี่ยที่มันให้ความรู้สึกที่ แห้งแล้งเป็นดินแดนที่ไร้ซึ่งความเจริญงอกงามเป็นดินแดนที่ทุกข์ยากที่บุคคลใดที่ไปอยู่ในในดินแดนนั้นก็จะรู้สึกว่าตกระกำลำบากหรือต้องทนทุกข์ทรมานอะไรต่างๆแต่มันจะมีความรู้สึกที่เป็นความหวังเล็กๆ ที่มีพระมาลัย กำลังเหาะผ่านมาอยู่เยื้องเกือบกลางภาพ แล้วมีต้นต้นไม้ที่เป็นต้น ต้นงิ้วแล้วมีใบสีเขียวอยู่นิดนึงมันทำให้ภาพนั้นเนี่ยดูแล้วรู้สึกว่ามันมีความหวังที่จะนำคนที่ ตกทุกข์ได้ยากไปสู่ในดินแดนที่มันเป็นเป็นดินแดนแห่งความสุขได้ก็คือพ้นจากนรกภูมิพ้นจากอบายภูมิตรงนั้นไป ก็คือปัจจุบันก็เป็นเป็นอาจารย์ก็คือหน้าที่หลักก็คือสอนหนังสืออยู่แล้วเพราะว่าการการสอนมันเป็นเรื่องของการสื่อสารการทำให้คนอื่นเข้าใจตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ ยาก ยากมากๆตอนแรกก็กังวลอยู่
สำหรับอนุพงษ์นะครับผมก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันสอนกันมาแบบจะว่าบรรจุก็ ห่างกันปีนึงนะฮะตัวงานคงไม่ต้องพูดถึงครับค่อนข้างเป็นที่ยอมรับในวงสังคมในประเทศนะฮะ ในวงการศิลปะนะครับส่วนในเรื่องการงานในการสอนเนี่ยครับก็ เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ เต็มที่ครับ เป็นผู้ให้เหมือนกับที่เขาจริงต้องบอกว่าเปรียบเทียบเหมือนว่าเราเขาทำงานศิลปะ จริงจังขนาดไหนเขา ก็ให้เด็กจริงจังเท่ากับการทำงานศิลปะของเขาต้องบอกอย่างนี้ครับเพราะว่าเขาค่อนข้างมีความรับผิดชอบสูงมากเพราะว่ามันการสอนมันก็เหนื่อยนะครับสอนวันหนึ่งก็ เต็มที่ครับอนุพงศ์เขาก็แบบโอ้ วันหนึ่งตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่โมงบางทีก็ห้าโมงกลับมาเอา เขาก็กลับมาเขายังเขียนรูปอีกเป็นเป็นผมผมก็ไม่ไหวเหมือนกันถามเคยคุยกันว่าเฮ้ยจริงๆเราเรา เราอยากเขียนรูปหรือเราอยากสอน
แผนในเรื่องของเวลาของการทำงานศิลปะเนี่ยมันก็ต้องถูกปรับเปลี่ยนไป เพราะว่าหนึ่งเรามีหน้าที่หลักที่จะต้องรับผิดชอบคือการสอนหนังสือ แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เราทิ้งมันไม่ได้เลยเพราะมันเป็นสิ่งที่เราทำมันมาตลอดแล้วแบบว่าเป็นสิ่งที่เรา รักสิ่งที่เราชอบมันก็คือการวาดภาพหรือว่าการทำงานศิลปะตรงนี้มันก็เลยต้องต้องถูกจัดสรรเวลาใหม่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่สำคัญมากๆที่ ที่ยังได้ได้เห็นงานของผมตลอดเวลาก็คือการให้ความสำคัญกับในเรื่องของเวลาของการทำงาน ผมเชื่อนะ ผมเชื่อว่าผมสามารถเลี้ยงตัวเองได้จากงานศิลปะที่ทำอยู่ ผมว่าการที่จะเป็นเป็นศิลปินอาชีพเนี่ยคือหนึ่งเราต้องมีมีวินัยในเรื่องของการทำงานเนี่ยค่อนข้างสูงมาก คือมันไม่มีใครบังคับเราอ่ะ คือเราต้องบังคับตัวเราเองให้ทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเกิดไม่มีวินัยในการทำงานแล้วเนี่ยการที่จะทำงานศิลปะอย่างเดียวให้เป็นอาชีพเนี่ยก็อยู่ยากเพราะว่ามันเริ่มต้นจากการไม่มีวินัยแต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เรามีวินัยในการทำงานศิลปะแล้วเนี่ยผมว่าแล้วเราทำงานศิลปะให้มันดีให้มันมีคุณภาพด้วยเนี่ยก็สามารถอยู่ได้ผมว่าคือส่วนหนึ่งของชีวิตนะฮะศิลปะมันอยู่ในในชีวิตเราแบบทุกอย่างอะเพียงแค่ว่ามันถูกแยกถูกจำแนกประเภทว่าอันนี้มันเป็นแบบ high art นะอันนี้มันเป็นแบบหัตถกรรมนะอันนี้มันเป็น สิ่งที่ ทั่วๆไปดาดดื่นนะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วผมว่าทุกอย่างมันมีความเป็นศิลปะอยู่แต่เพียงแค่เรามองเห็นความงามจากสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเราหรือเปล่าแล้วจากตรงนั้นแหละมันจะพัฒนาทำให้เราเข้าใจศิลปะที่ ที่อยู่ในระดับที่มันมันสูงขึ้น ผมคิดว่ามันมันไม่ถูกมองเป็นอาชีพอ่ะมันก็เลยไม่ไม่มีอาชีพเป็นศิลปินกัน คือ มันก็เลยต้องต้องไปทำอาชีพอื่นกันส่วนใหญ่นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดมันมองเป็นเป็นอาชีพแล้วเนี่ยผมว่ามันก็อยู่ได้นะด้วยด้วยด้วยการทำงานศิลปะเนี่ยคือที่จังหวัดกระบี่เนี่ยกำลังจัดสร้างหอศิลป์อันดามันอยู่ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็มีหอศิลป์ของจังหวัดกระบี่อยู่แล้วแต่ว่าเขามีมุมมองมีวิสัยทัศน์ที่ดีต่อศิลปะคือเขาเขาสร้างหอศิลป์ขึ้นมาเพื่อที่ จะอนุบาลศิลปะของของ ของเด็กที่อยู่ในในพื้นที่เขตอันดามัน ด้วยวิสัยทัศน์ของของคนที่บริหารอองค์กรในลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดมันถูกกระจายไปอยู่ในในส่วนต่างๆของแต่ละจังหวัดอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าในแต่ละพื้นที่ของประเทศเนี่ยมันก็จะมีความเข้าใจศิลปะได้ได้ดีขึ้น แล้วชาวบ้านเขาก็จะรู้สึกว่ามันคุ้นเคยกับวิถี ชีวิตประจำวันของเขามากขึ้นการที่เขาจะเสพรับงานที่มันเป็นสื่อสมัยใหม่เนี่ยมันก็ มันก็จะเริ่มขยับเข้ามาใกล้เขาแล้วเพราะมันเริ่มเริ่มมีการเรียนรู้ตั้งแต่เบื้องต้น เพราะว่าการดูงานศิลปะมันก็คือทักษะทักษะหนึ่งที่จะต้องฝึกฝนต้องทำความเข้าใจไม่ใช่ อยู่ดีๆแล้วเข้าไปเห็นแล้ว สามารถรับรู้หรือว่าเข้าใจตัวงานศิลปะนั้นได้ทันทีเพราะว่างานศิลปะปัจจุบันมันมันหน้าตาหรือว่าเทคนิควิธีการหรือว่าสื่อที่มันใช้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแบบว่าค่อนข้างสูงมันไม่ใช่แบบเสพในเรื่องของความงามอย่างเดียวแล้วมันเสพในเรื่องของของวิธีคิดด้วย มีความสุขดีนะครับก็คือแบบว่าหนึ่งละ เราอยู่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีคนทำงานศิลปะอยู่อยู่อยู่ตลอดเพราะหนึ่งละมันเป็นสถาบันการศึกษาทางด้านศิลปะแล้วเราก็ได้ได้ได้พบปะพูดคุยได้แลกเปลี่ยนทัศนคติกับเด็กนักศึกษาใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเด็กที่เขาผ่านเข้ามาเขาก็มีมุมมองมีมีวิธีคิดอะไรที่ที่แตกต่างกันออกไปตามสภาพแวดล้อมของสังคมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่เราได้ได้เรียนรู้แล้วก็ไปกับเขาด้วยไม่ใช่ว่าเออเราเราทำแต่ของเราเราไม่ได้เรียนรู้กับข้างนอกส่วนหนึ่งมันก็เป็นความรู้ที่ที่ทำให้เราเข้าใจในในตัวเด็กมากขึ้น แล้วส่วนหนึ่งก็คง คงเป็นสิ่งที่เรายังได้ทำงานศิลปะอยู่ตลอดแล้วก็อยู่กับสิ่งที่เรารักเราก็เห็นเห็นเด็ก ที่ ที่กำลังเติบโตขึ้นไปเป็นเป็นศิลปินด้วยอะไรอย่างเงี้ย